กระดูกสันหลังอักเสบ
ที่เวลาแอน
นี่อาจจะตอนแอนอาจจะปวดมากกล้ามเนื้อเกร็งมากเลยทำให้ปวดเดี๋ยวต้องแยกที
อืม
เพราะแรงเท้าก็ไม่ตก
ค่ะ
มันใกล้เคียงกันมาก เนี่ยคอเคอตึงปวดหมด จืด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 เลย จืดเลยขนาดแตะเบาๆเลยตึงเปี้ยเลย เป็นไปซีกหนึ่งอะ ดึงคอ <laughs> จืดจืดจืดเลย เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อบ่าคอขึ้นมาด้วย
มาแล้วพี่สิริวัล
สวัสดีค่ะ
Går det av
เดี๋ยว
Morning.
ถือพ่อแม่
Jeg går og henter når jeg kommer tilbake.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หลายหน่อย
เคสใหม่
ไม่เป็นไรค่ะ อ่า
น้องปลามายังคะ
นะ
น้องปลามายัง
ยางลำปางยังไม่มาเลย อันนี้มาด้วยอาการปวด สะโพกร้าวลงขา ปวดตึงร้าวลงขา เลยตรวจหากระดูกทับเส้นเมื่อกี้ก้มก็มีปวด
ผู้หญิงนี่ทำไมเป็นกันเยอะนะปวดสะโพกมัน
ตอนแอน เป็นกันเยอะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า
เพราะผู้หญิงสะโพกใหญ่ค่ะแต่เป็นกลาง
เนี่ยพยายามจะตัดออกมั้งนะแต่เนาะ
<laughs> ต้องตัดออกบ้างค่ะ
จะตัดออกมั้งแล้วเนี่ยเยอะ
แต่เป็นกันเยอะกล้ามเนื้อมัดนี้อย่างที่อาจารย์บอกนะที่เมื่อวานเราคุยกัน
นึกว่ามีคำถามอย่างทำไมผู้หญิงแก้มก้นใหญ่แล้วทำไมผู้ชายไม่มีแก้ม
เออ <laughs> เขารับเชิงการ เขาอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ตั้งครรภ์มีฮอร์โมนเพศหญิง
เนาะ ผู้หญิง ผู้หญิงมีการสืบพันธุ์ใช่ไหมฮะ
ใช่
มีบุตรมีอะไร
มีบุตรมีอะไรเงี้ยตั้งครรภ์เชิงกรานย่อมขยายตัว
ผู้ชายไม่มี
พอเชิงกรานขยาย
ส่วนมากเลยนะผู้หญิงเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
พอ อายุสักหน่อยเริ่มละ
ใช่ครับ
พอมีลูกสักคนภายในเริ่มละ
ใช่ครับกระดูกเชิงกรานไม่เข้าที่ด้วย
เมื่อก่อนฉันแค่40 กิโล30กว่า40 กิโลเอง
อ่า ใช่
ชุดแต่งงานเดี๋ยวนี้ไปใส่ไม่ได้เลย ดูแค่นี้เอวแค่นี้โอ้โหไม่ได้ครึ่งเลย
เออ ตึงเลยนะโอ้โห แข็งไปหมดทั้งซีกเลยนี่
อืม
หลังเหลิงจุดเจ็บมากสะโพก อาจารย์เช็คแรงแล้วมันก็ไม่ตกนะ
ไม่ตกอ่ะ
ไม่มีชา
เดี๋ยว
ก็ยังไม่น่าจะเป็นกระดูกทับเส้นเท่าไหร่น่าจะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อ
ใส่รองเท้าก่อน
ไม่น่าเชื่อมาเป็นหวัด
อักเสบเยอะ
ค่ะ
แน่ บอกอากาศก็ดีนะไม่น่าเป็นหวัดนะ
<laughs> ลมมั้งคะ
กาเทียบ
อาจารย์ต้องปิดประตูหน้าไว้
ปิดไปได้
อากาศเย็น
คลายไปเลยฝั่งตรงจะคลายบ่าคอ น้องผู้ชาย